วันนี้มาที่วัดอรุณนะครับ ข้างๆนี้ ก็มีร้านนะครับ เปลี่ยนชุด นะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ แต่ด้านขวามือนี้ก็ เป็นวัดอรุณ ชาวต่างชาติมีเยอะ มาที่นี่ทำไม มาที่นี่เพื่อที่จะ รำลึกถึงการ กู้ชาติพระเจ้าตากหนึ่งนั่นเอง ก็มาแจ้งที่วัดอรุณนี่แหละครับ ตั้งหลักที่นี่ แล้วก็เริ่มต้นตรงนี้แหละครับ นะสร้างประเทศไทยกัน นะครับ เพราะนั้นก็ มาอีกครั้งหนึ่ง
เราต้องแบบบริการลูกค้าไว้ให้ดูแบบเรา
มายามเย็น คนยังไม่เยอะ แต่ก็เยอะอยู่ดี <laughs> เป็นเรื่องธรรมดา ของชาวต่างชาติ มีงานแสดงนะครับ มาที่ตรงนี้ ผมต้องไปที่ แม่น้ำเพราะว่า สมัยก่อนล่องเรือมา ที่แม่น้ำ ก็มาพบวัดแจ้ง ก็คือตรงนี้แหละครับ แล้วตรงวัดแจ้งนี้ก็ เป็นที่ตั้งของ ติดกับวัดแจ้งก็เลยไปตรงนั้นก็จะเป็นของพระเจ้าตากนั่นเอง นะ เป็นตำหนักของพระเจ้าตากเป็นที่พักของพระเจ้าตาก แต่สมัยนี้ก็พัฒนามาแล้วก็ข้างๆมีโรงเรียน อันนี้โรงเรียนนะฮะ พนักงานผมนี่ใช้โรงเรียนใช้ วัดแต่ว่าวัดอรุณนี้ไม่ ก็มีพระอยู่เหมือนเดิมนะฮะ เราจะไปดู ภายใน ไหม ก็คงจะไปเกะกะชาวต่างชาติ ผมจะไปที่แม่น้ำดีกว่านะ ตอนนี้ไม่อยากไปที่ภายในวัด ชาวต่างชาติก็เยอะนะ แต่งานนี้เป็นงานการกู้ชาตินั่นเอง ในยุค AI กู้อีกครั้งหนึ่ง เพราะศัตรูของเราไม่ใช่เป็นคนถือมีดดาบ เหมือนชาวพม่ามายึดประเทศ แต่ยุค AI เนี่ยเขายึดประเทศกัน ด้วยนอมินี นะครับ นอมินีนะเป็นนามธรรมไม่ได้เป็นตัวคนถือมีดดาบ ดังนั้น การจะไล่นอมินีไปเนี่ย ก็ ต้องใช้ นามธรรมเหมือนกันที่เป็น อำนาจสูงสุดก็คืออำนาจของกฎหมายความมั่นคงนั่นเอง เพราะฉะนั้นก็ต้องประกาศกฎหมายความมั่นคง นะ ผมก็ได้แนะนำแล้วว่าการจะใช้กฎหมายความมั่นคงนั้น ประชาชนต้องส่งใบแสดงเจตจำนง นะ ส่งใบแสดงเจตจำนงประกาศจุดยืนของประชาชน3จุดยืน ไอ้3จุดยืนนั่นแหละคือคำสั่งนะ คือคำสั่งอะไรประกาศจุดยืนแล้วก็เป็นคำสั่งไปในตัวนะครับ เป็นคำสั่งที่ ประชาชนจะได้ประโยชน์มหาศาลเลย เพราะฉะนั้นไม่ควร ละเลยและก็ควรที่จะเรียนรู้ ในจุดยืนทั้ง3นั้นว่า มันคืออะไรเป็นอะไรเพราะท่านจะต้องไปอยู่ ไปใช้ไปแสดงออก ต่อเวทีโลกนั่นเองเพราะเราทำการเมืองโลก ไม่ได้ทำไม่ใช่ทำ ไม่ใช่เล่น นะ ไม่ใช่เล่น ไอ้การเมืองประเทศไทยที่เป็นน้ำเน่า แต่ว่าทำในระดับโลกนั่นเอง เพราะนั้นก็จะต้อง มีการ เรียนรู้อัปเดตกันใหม่นะเรียนรู้อัปเดตกันใหม่ เพื่อที่จะ สร้างประเทศไทยเป็นชาติมหาอำนาจ ด้านสันติธรรมนั่นเอง นะครับ มหาอำนาจสันติธรรมนั้นเป็นบทบาทตัวตนประเทศไทยอยู่แล้ว แต่คนไทยไม่รู้และไม่เข้าใจ เพราะไม่ได้ศึกษาลึก เหมือนอย่างที่ผมศึกษานะ ถ้าท่านศึกษาลึกท่านก็จะรู้ว่าอ๋อประเทศไทยมีลิขิตเนี่ยต้องเป็นชาติมหาอำนาจ นะ ในยุค AI นะ ในยุค AI ทีนี้การเป็นชาติมหาอำนาจในยุค AI นั้นก็จะต้อง ได้รับ เสียงจากประชาชนนั่นเอง ที่นี่ต้องการ 40 ล้านเสียง 40 ล้านเสียงนะไปประกาศเป็นกฎหมายความมั่นคง นะครับประกาศกฎหมายความมั่นคง เพื่อทำการยกเลิกประเทศไทย ปัจจุบันเพราะเป็นประเทศไทยปลอมนั่นเอง แล้วเราจะสร้างประเทศไทยใหม่ เป็นชาติมหาอำนาจ ประชาชนจะได้ประโยชน์อย่างมหาศาล แล้ว การสร้างเนี่ยมันมีทางเลือก ใหม่มาเพราะนั้นประชาชนจะมี2ทางเลือก1ทางเลือกเดิม ทางเลือกเดิมนะก็คือประเทศไทยปัจจุบัน ที่อยู่ภายใต้ลัทธิรัฐธรรมนูญนั่นเอง ส่วนทางเลือกใหม่เป็น ลัทธิครอบครัวไทยมหาอำนาจเป็นเส้นทางเดินใหม่ที่ประชาชน ปกครองตัวเองมันเป็นเรื่องใหม่เพราะฉะนั้นก็ไปเรียนรู้ใน ลัทธิรัฐธรรมนูญเป็นเส้นทางเดินใหม่ วิธีทำไม่ได้ยาก นะท่านอาจจะคิดว่าโอ้มันยากยุ่งยาก ต่อสู้กันต้องล้มตายกันอะไรเงี้ยท่านจะคิดเป็นแบบ โบราณแบบเก่าๆอ่ะ แต่นี่เราอยู่ในยุค AI นะ มันไม่จำเป็นต้องทำสิ่งนั้นเลย นะท่านก็เพียงแค่ เรียนรู้งานผมให้เกิดปัญญาเป็น Sodabaan_Tippatai และก็ส่งใบแสดงเจตจำนงซึ่งใบแสดงเจตจำนงสำคัญมาก มันคือคำสั่งของท่านนั่นเอง ซึ่งท่านไม่เคยออกคำสั่งเลย วันนี้มีเส้นทางเดินให้ออกคำสั่งแล้วท่านก็ควรจะ รีบออกคำสั่งนะเพื่อให้เกิดเป็นประเทศไทย ใหม่จริงๆนั่นเองนะเกิดขึ้นในเวทีโลกได้แล้ว ขอเชิญครับ เราจะทำงานกู้ชาติอีกครั้งหนึ่งเหมือนพระเจ้าตากมาเทียบเรือนะ มาเทียบเรือที่หน้าวัด อรุณเนี่ยวัดแจ้งต่อมาชื่อวัดอรุณนะข้างหลังนี้ก็ทราบอยู่แล้วนะ ว่า สัญลักษณ์วัดอรุณ นะครับ วัดอรุณหรือวัดแจ้ง วัดเดียวกันนั่นแหละครับนะ เมื่อมีเรือมาเทียบ ก็ขึ้นตรงนี้ปักหลักตรงนี้ ตั้งตำหนักที่นี่นะ พระเจ้าตากก็ตั้งตำหนักที่นี่แหละครับ แล้วก็ขยายประเทศให้ยิ่งใหญ่ติดต่อชาวต่างชาติ เหมือนกัน งานผมก็ต้องติดต่อชาวต่างชาติทำดีลตกลงกับต่างประเทศ เพื่อ หาชาติสมาชิกนั่นเองเพื่อเป็นชาติ มหาอำนาจใหม่ นะ ก็ต้องมีชาติสมาชิกที่จะเข้าร่วมเป็นสมาชิกทำการค้าในกลุ่มการค้า ทุนสมมาตรไม่ใช่ทุนนิยม นะ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าประเทศต่างๆประชาชนประเทศต่างๆรัฐบาลประเทศต่างๆ จะตกลงกันดีล ที่เราทำเสนอ นะ ที่เราทำเสนอนะเพราะมันเป็นดีลที่เขาได้ประโยชน์ทั้งตัวรัฐบาลของประเทศนั้นทั้งประชาชนประเทศนั้น กันอย่างมั่งคั่งทั่วหน้าแล้วก็จะเป็นการฉุดเศรษฐกิจโลก ให้ก้าวหน้าก้าวล้ำไป นั่นเองเพราะนั้น มันเป็นเรื่องที่ ถูกต้องแล้ว ที่ทุกคนจะต้อง เรียนรู้กันใหม่ นะครับ กับงานของแอดธรรมาธิปไตยนักอนาคตศาสตร์ ซึ่งเป็น ชาวบ้านผาเหล่า ความผาเหล่านี่แหละคือวิวัฒนาการ คือประโยชน์อันมหาศาล ที่ประชาชนควรจะได้อัปเดตยกระดับ ผาเหล่าเหมือนกัน เราก็มาเป็นประชาชนผาเหล่ากัน นะพาประเทศไทยออกจากจุดเดิมอ่ะซึ่งมันเป็น วังวนน้ำเน่าแล้วเราก็ติดกับดักวังวนน้ำเน่าขังตัวเองไว้ ออกได้แล้วครับนะพาออกมาเหมือนพระเจ้าตากผ่าวงล้อมอ่ะ ผ่าวงล้อมออกมา ตามรอยเรียกว่าตามรอยแล้วก็ไปที่จันทบุรี ใครอยากร่วม เส้นทางนี้ก็เชิญครับผู้ศรัทธาพระเจ้าตาก เชิญมาเลยนะครับ มาร่วมเส้นทางกู้ชาติอีกครั้งหนึ่งในยุค AI นะ ส่วนตรงนี้พระเจ้าตากก็มาแวะอยู่แล้วมาก่อนหน้านี้นะมาก่อนหน้านี้นะเป็นที่มั่นหมายแล้วก็ตั้งสำนัก ตั้งราชธานีกันตรงเนี้ย จึงเป็นจุดเริ่มต้น นะ อันนี้แหละครับเป็นที่ที่ ได้มา ตรงเนี้ยเพื่อจะอยากให้ประชาชนได้ เกิดความฮึกเหิมอะ ฮึกเหิมอีกครั้งหนึ่ง เหมือนสมัยเจ้าตากอะมาหาจุดเริ่มต้นจุดตั้งต้นอะ ซึ่งก็คือวัดแจ้งตรงนี้แหละครับ นะ เป็นวัดอรุณ นะ วัดแจ้งเขามาสว่างแจ้งที่นี่ นะฮะ ทีนี้ ประชาชนที่ อยากจะกู้ชาติสร้างชาติก็จะต้อง เริ่มต้นจุดหมายเหมือนกันที่นี่นะ โดยร่วมขบวนกู้ชาติพระตักสอง นะครับ เป็นราชธานีใหม่เป็นจุดเริ่มต้นก็ตรงเนี้ยเริ่มที่นี่แหละครับนะผมก็มาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ประชาชนได้มีกำลังจิตกำลังใจที่จะ สร้างชาติไทยมหาอำนาจใหม่ นะอีกครั้งหนึ่งโดยตามรอยพระเจ้าตากสามยุทธศาสตร์มีอะไรบ้างก็ไปดูข้างในแล้วกันนะครับเอาละ คลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ครับผมแอดธรรมาธิปไตย ยินดีต้อนรับทุกท่านสวัสดีครับ